นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ดีโดยชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมในธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์ ผู้สืบอริยวงศาคตยาน มาช้านานจวบจนถึงปัจจุบัน ขอนอบน้อมคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ ขอความสุขสดชื่นตื่นเต็มในศีลในธรรม จงสถิตในจิตใจผู้ใคร่ธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วาระต่อจากนี้ ขอเราท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจ ทำความสบายใจ พร้อมๆไปกับ ท่านั่งที่สบายกายผ่อนคลาย ทำความรู้สึก มีภาระหน้าที่อยู่กับการฟังสาระอันที่จะให้เกิดความเข้าใจ ในสารธรรมที่จะหยิบยกมาเป็น คติธรรมย้ำเตือนแก่พุทธบริษัททั้งหลาย สิ่งที่เราได้ฟังเราจะได้ ฟังอีก ถ้ายังไม่เข้าใจชัดเราก็จะได้เข้าใจชัด จิตของเราย่อมผ่องใส ทำความเห็นให้ตรง บรรเทาความสงสัยเสียได้ จิตย่อมผ่อนคลาย สบายใจ สิ่งเหล่านี้นั้นอันเกิดขึ้นจากการฟัง ตั้งใจฟัง แล้วเราก็ไม่ได้เชื่อ ฟังแล้วนี่เราไม่ได้เชื่อ แต่จะน้อมนำไปปฏิบัติธรรมให้เกิดผลในตน เราถึงจะ ยอมรับนับถือ นั่นคือผู้ฉลาดตามธรรม องค์สมเด็จพระชินสีมุนีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า จงอยู่อย่างเป็นผู้มีธรรม จงอยู่อย่างผู้ประพฤติธรรม จงอยู่อย่างผู้มีที่พึ่งในธรรม อย่ามีที่พึ่งอื่นเลย แล้วเราก็เห็นได้ว่า ชีวิตของเราทุกคนนี้ เราพึ่งอย่างอื่นนั้นพึ่งได้ เวลาป่วยไข้เราก็พึ่งยา จะรักษาอย่างไรเราก็พึ่งคุณหมอ ถ้ายังมีกำลังพอเราก็พึ่งความอดทนที่จะทำงานให้สำเร็จผลคือความสำเร็จ สรุปแล้วก็คือ เราพึ่งได้ทุกอย่างแต่ยังไม่ใช่สิ่งถาวร ที่จะทำให้ใจเราสบาย ผ่อนคลายเป็นสุขอย่างแท้จริง พึ่งภายนอกพึ่งคนอื่นพึ่งโรงพยาบาลพึ่งลูกหลานพึ่งเงินพึ่งทองพึ่งพี่พึ่งน้อง พึ่งวัตถุพึ่งได้ทางนั้นเลย แต่สำหรับลมหายใจ เขาก็สามารถอาศัยออกซิเจนมาให้เป็นลม มาเป็นอากาศ ให้เราได้พึ่งได้ ผ่อนคลายชีวิตเราไปรอดปลอดภัยอีก แต่ที่พึ่งอยู่อย่างหนึ่งซึ่ง ไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือเราได้ นั่นก็คือ กรรมที่ เราได้สั่งสม หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่าน พูดไว้คำหนึ่งว่า ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม และเราก็น้อมนำคำนี้มาพิจารณา แล้วน้อมพิจารณาให้เห็นกับว่า ครั้งพระศาสดาที่จะออกบวชมหาภิเนษกรมเนี่ย ท่านก็เห็นว่า ไม่มีใคร ยิ่งใหญ่ไปกว่าการ เก็บการแก่การตาย เกิดมาแล้วมาแก่ มาเก็บมาตาย แค่นี้หรือคือชีวิต พระองค์ทรงสงสัยกับคำที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พูดว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรม เพราะฉะนั้นเรามองไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้แล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เกิดมาแล้วนั้น มีแก่นั้นมีเก็บนั้นมีตายนั้นเป็นที่สุดนี้ มีที่เกิดแล้วไม่แก่ก็มี ไม่เก็บ และก็ไม่ตาย มันมีทางเลือกอยู่ แล้วแต่ว่าเราจะแลกหรือเปล่า เพราะทางที่เรา จะแลกนี้ต้องเป็นทางเลือกด้วยปัญญา แต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะเลิก เพราะไม่เห็นความดีที่จะคิดแลก เลยไม่กล้าเลิก นั่นเป็นเรื่องของกรรมจริงๆแต่บุคคลอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยกว่าจะพระองค์จะมาเป็น พระสัพพัญญูญาณ เปิดของที่คว่ำ ให้หงายขึ้นมาให้พวกเราได้เห็นนี่ ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าพระองค์จะเสด็จออกจากวังที่อุดมไปด้วยความสมบูรณ์ อุดมไปด้วยความสุขทั้งสามฤดู ฤดูร้อนก็ไม่ร้อน ฤดูหนาวก็มีที่อาศัยไม่ให้หนาว ฤดูฝนก็มีที่อาศัยให้สุขสบาย ทั้งลูกแก้วเมียขวัญภรรยา สมบูรณ์ทุกอย่างในโลก แต่พระองค์ทำไมถึง เลือกที่จะแลก หรือแลกเพื่อเลือกเดินทาง สายพระสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์เห็นอะไร จึงสามารถตัดสินใจแลกขนาดนั้น ก็คงเห็นตรงที่ว่าความแก่ ครอบงำสัตว์ได้ความเจ็บความตายครอบงำสัตว์แล้ว ไม่มีสัตว์ตัวใดที่จะพ้น วัฏกงกรรมกงเกวียนที่หมุนเวียนมาแล้วนานนับกับกัน เกิดมาแก่มาเก็บมาตายเวียนว่ายแห่งการตายการเกิดอยู่อย่างนี้ พบแล้วพบเล่าชาติแล้วชาติเล่า เหมือนตื่นเช้ามาสายบ่ายไปเย็นเย็นมาค่ำ ตอกย้ำอยู่อย่างนี้ สำหรับบุคคลผู้มีปัญญาที่จะแสวงหาความประเสริฐ ก็มองเห็นอีกแง่หนึ่ง นั่นก็คือ ผู้สั่งสมบารมีพระโพธิญาณ เหมือนองค์พระศรีสันเพชรศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงเล็งเห็นอย่างนี้ สงสัยอย่างนี้ ว่านี้คือความรู้ในโลกสมบูรณ์ที่สุด การมีลูกแก้วเมียขวัญภรรยาที่ดีสามีที่ไม่มีอะไรบกพร่องต่อหน้าที่ พ่อแม่ที่ดีต่อลูก การเงินก็ สุขสำราญการงานก็ไม่มีอุปสรรค แล้วอะไรล่ะที่จะ มาเป็นสิ่งที่มนุษย์ปรารถนา มันมีความสุขอย่างนี้แล้วนี่มีอะไรอีก แต่มนุษย์ผู้เป็นพระโพธิญาณ ผู้สั่งสม บารมีแห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น มาอสงไขยนานนับกับกันนับไม่ถ้วน พระองค์ไม่คิดถึงความสมบูรณ์แค่นี้ คิดไปถึงข้างหน้าที่เรียกว่าใช้ปัญญาญาณคิด ว่าชีวิตของมนุษย์ไม่จบแค่นี้ ถ้าอย่างนั้นมิเช่นนั้นจะไม่มีโพธิญาณเกิดขึ้น แก่ต้องไม่มีเก็บต้องไม่มีแม้ในที่สุดชีวิตนี้ก็ต้องไม่ตาย ถ้าเกิดมามีแก่มีเก็บมีตายอยู่แค่นี้ แล้วอะไรล่ะที่จะมี สิ่งที่ดีกว่าชีวิตมนุษย์ อย่างนี้ความสงสัยได้เกิดขึ้นแก่โพธิญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทุ่มเท ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ขอแลก และก่อนที่จะแลกก็ต้องกล้าเลิก เพื่อที่จะเลือกในสิ่งที่ตนเอง ปรารถนา จึงได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ให้เราได้กราบไหว้บูชา ปฏิบัติตามกระทำตาม ในธรรมอันสมควรแก่ธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ชอบแล้ว แก่เราท่านทั้งหลาย มีศีล ให้อยู่ในกาย มีความผ่อนคลายในชีวิต ให้เกิดปัญญาชนิดพิชิตความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ในอุปทาน จนสามารถ ทำให้ อุปาทานที่พระองค์ทรง ติดหนึบติดแน่นติดหนักติดหนา ด้วยปัญญาโลกนั้น ล้างด้วยโพธิญาณ ที่พระองค์ทรงเห็นและเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง พยายามที่จะใช้ปัญญาในชำแรกเข้าไปใน ทุกทุกความรู้สึกที่ความรู้สึกว่าเป็นตน ให้เห็นความจริงว่าตนคือใคร ตนอยู่ตรงไหนตนคืออะไร อะไรคือของของตน ปัญญาทั้งหมดที่พระองค์ทรงเรียนรู้สัจจะในความจริงนั้น จบ ทุกสาขาที่เป็นมาเรียกว่า ทั้งอาจารย์ฉันชัยปริพาชกวเจรกและ อาจารย์ที่ดังๆในสมัยครั้งพุทธกาลนั้น พระองค์ทรง เที่ยวศึกษาความรู้เหล่านั้นจนถึงที่สุดแห่งครู และก็ยังสงสัยอยู่ดี ว่ายังจะต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายอยู่อีกหรือ แม้ขึ้นถึงพรหมโลก และอุบัติขึ้นอยู่ในเทวโลกเหล่านั้นก็ตามก็ยัง หมดวาสนา มาสร้างบารมีทำคุณงามความดีต่อ เป็นอยู่อย่างนี้ไม่เวียนต่ำก็เวียนสูง อยู่อย่างนี้หรือ แล้วอะไรล่ะ ที่จะทำให้ มนุษย์เหล่านี้ไม่เวียนว่าย วกวนเป็นคนและสัตว์อยู่อีกต่อไป เส้นทางเส้นใดหนอ พระองค์ก็ทรงแสวงหาด้วยปัญญาอันพระองค์ได้สั่งสมมานานนับกับกันเป็นอเนกชาติปุเรชาติมาแล้ว ด้วยปัญญาของพระองค์ที่ทุ่มเทลงในความเพียร จนวันหนึ่งได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จึงได้นำธรรมเหล่านั้นมาประกาศกึกก้อง ให้พี่น้องพุทธบริษัททั้งหลาย มาจนกว่าตั้งแต่เบื้องต้นที่พระองค์ยังทรงพระชนมีอายุอยู่ จนบัดนี้ 2,500 กว่าปี ธรรมเหล่านั้นก็ยังสว่าง ในใจของบุคคลผู้มีความเลื่อมใส เพื่อที่จะแลกในข้อวัดเลิกในสิ่งที่ตนเองเคยเป็นมา และ ละลาในสิ่งที่ตน เห็นความยุ่งยากของการเวียนว่ายตายเกิด และเราพุทธบริษัททั้งหลาย เราไม่คิดเห็นการตรัสรู้อันมีค่าและลำบากของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นหรือ ที่พระองค์ทรง ประกาศธรรม อย่างกึกก้องเหมือนเรียก และร้องเรียกเรียนเชิญให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้เดินตามก้าวตาม อย่าได้ประมาทกับชีวิต ที่มีความแก่หนุนหลังมีความเก็บพลุงพลัง และมีความตายในที่สุด แล้วเราจะ พอใจอยู่กับวัฏวนที่จะเป็นคนและสัตว์อยู่แค่นี้หรือ เสพสมอารมณ์ของความกินกามเกียรติอยู่ในโลกวัฏสงสารแค่นี้หรือ ที่ประเทศก็ดีสังคมก็ดี ทั้งโลกทั้งใน จักรวาลก็ดีนี่ เวียนว่ายอยู่แค่นี้ กับวัตถุต่างๆกับค่านิยมกับความสร้างสรรค์ ของเทคโนโลยีหรือตลอดทั้งการประดิษฐ์ประดอยประดับประดาโลกและสังคมวิชาการเรียนรู้ต่างๆให้แก่พุทธบริษัททั้งเราเนี่ยให้ได้รู้จน แน่นไปหมดความรู้จนแน่นไปหมด ไม่มีความรู้ไหนเลยที่จะรู้แล้วโปร่งโล่งว่าง ที่เป็นโพรงเป็น ชีวิตที่คงกลวงที่สบายสบายเป็นอิสระไม่มี ทุกอย่างที่ เราได้ศึกษาเราได้เรียนรู้มานั้น มีแต่ชีวิตที่อัดแน่นไปด้วยตัณหาอุปาทาน และมีความรู้สึกว่าศึกษา ทาง เทคโนโลยีหรือศึกษาในทางตาเห็นรูปหูฟังเสียงนี่ยิ่งเป็นอัตตาตัวตนเพิ่มความอัดแน่นแน่นแน่นเข้าไปภายในความรู้สึก เรียกว่าแบกความรู้ที่ตนเองว่ารู้เนี่ยจนมีความรู้สึกเดิมบางทีนี้เดินแทบจะไม่ไหวเพราะหนักความรู้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทวนกระแสเข้าไปหาความรู้ จนได้ตรัสรู้ พระองค์ไม่ได้เคยแบกอะไรไว้เลย รู้นั้นโดนตัดทิ้งหมดเรียกว่าตรัสรู้ และมีชีวิตอยู่อย่างเป็นผู้กินอยู่อย่างไม่เสพรักอย่างไม่ใคร่ใช้อย่างไม่ ติดคิดอย่างไม่มีความทุกข์กังวล เห็นไหมชีวิตของพระองค์จึงมีชีวิตอยู่อย่าง อิสระเบาสบาย และความสบายที่พระองค์ทรงได้รู้นั้นไม่ได้เอาไว้เพียงคนเดียว ไม่ได้มีความสุข และเสพความสุขและใช้ความสุขได้เพียงคนเดียวเหมือนชาวโลกเขา ชาวโลกนี้จะได้ความสุขแล้วนี่จะหวงห่วงอยู่กับความสุขที่ตนเองได้ และกังวลว่าถ้าเราเสียหายไปแล้วเราก็จะมีความทุกข์เพราะมันคือความสุขของเรา แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงถึงความสุขอันนั้นเป็นบรมสุข มีแต่ความรู้สึกอยากให้ความสุขที่พระองค์ทรง ได้อารมณ์นั้น และพยายามชี้นำแจกของส่องตะเกียงเลี้ยงคนทั้งโลกเพื่อดับทุกข์ดับโศกมหาชนคนทั้งหลาย จากชีวิตจากสังคมน้อยใหญ่พระองค์ทรงแสวง แสดงเสวยเสด็จเหล่านี้เพื่อที่จะไปเป็นประโยชน์แก่ทุกชีวิต ไม่อยากจะให้ทุกชีวิตนั้นลำบากด้วยความยากด้วยความยึดด้วยอยู่ด้วยความรู้สึกหนักกังวล ทั้งการงานทั้งหน้าที่ทั้งชีวิตทั้งครอบครัว สารพัดที่จะทำจิตดวงน้อยๆนี่ให้หนัก ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วพระองค์ทรงตรัสว่า ใครหนอ สั่งขยันหมั่นถักหมั่นร้อยให้ดวงใจน้อยๆเป็นปุ่มเป็นปม ใครหนอหมั่นถักหมั่นร้อยดวงใจน้อยๆให้เป็นปุ่มเป็นปม แท้ที่จริงดวงใจน้อยๆนี้เขาชอบความเป็นอิสระ และชอบในการศึกษาที่จะรู้อะไรที่เป็นสัจธรรม ตรงต่อสภาวะความเป็นจริง แต่ที่ถูกครอบงำไว้ด้วยตัณหาอุปาทานนั้นก็คือการยึดมั่น ความหลง และก็ไหลไปกับความหลง ความรู้และก็ไหลไปกับความรู้ ความลืมตัวมัวเมาก็เกิดขึ้นจนชีวิตนี้แก่ลงชราลงความเจ็บก็เพิ่มขึ้น แม้ในที่สุดก็สายความตายก็มาครอบงำเห็นไหม และไม่มีอะไรที่จะทำให้มนุษย์นั้นสว่าง เท่ากับความรู้สึกที่ว่า ศึกษาอะไรแล้ว เห็นอะไรแล้วเข้าใจอะไรแล้วนี่มันบางมันเบาความรู้สึกว่าเราว่าของของเรานั้นลงไปไหม ถ้าศึกษาอะไรแล้วมันบางมันเบาความรู้สึกว่าเรานั้นมันบางลงเบาลงในที่สุดมันสว่างไปหมดเลย มันว่างไปหมดเลย ความรู้สึกเหล่านี้ เข้าสัมผัสได้ถูกต้องได้ ด้วยการปฏิบัติตาม หรือล้างถอนขันธ์ห้าให้แตกแยกขันธ์ห้าให้ออกสำรอกขันธ์ห้าให้หลุดให้หมด อย่างนี้เป็นแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่สายเกินไปสำหรับมนุษย์วิสัยที่เกิดมาแล้ว เป็นมงคลอันประเสริฐสำหรับชีวิตอย่าปล่อยชีวิตนี้ให้ไหลไปตามกระแสความอยากอยู่ทุกวันทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินไม่เรื่องจะเป็นกามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกียรติ มันก็เป็นเรื่องเสพตามอารมณ์ของความเกิดอยู่ตลอดเวลา ทำอย่างไรหนอจะชีวิตนี้จะทำให้ชีวิตอยู่อย่างเป็นผู้โปร่งเบาสบาย อย่างเป็นผู้หมดหนี้ ผู้ไม่มีหนี้ นั้นก็คือ เส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ให้เดิน และเส้นทางนั้น พระอรหันตสาวกก็มาปฏิบัติตามและชี้ให้เห็นและ หลุดพ้นมาแล้วตามแนวทางของพระองค์ มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสาวก เป็นสักขีพยนหรือเป็นสักขีพยานให้ทุกชีวิตได้รู้ว่ามีจริงเป็นจริง ชีวิตนี้สบายได้จริง ไม่จำเป็นต้องรออีกหลายชีวิต และไม่รู้ว่าชีวิตนั้นจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างนี้อีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้น การที่ได้มีชีวิตอันประเสริฐ จึงสามารถค้นพบเส้นทางชีวิตอันประเสริฐได้ณที่นี้ในลมหายใจเข้า ในลมหายใจออกนี้อย่างแน่นอน ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมจึงตัดกระแสของการเวียนว่าย ในที่สุดเมื่อพบทางเส้นหนึ่งจึงเข้าใจว่า มีธรรมกรรมตามไม่เจอ คำว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรมจึงต่อยอดไปได้ว่าธรรมกรรมตามไม่เจอ เธอจะใหญ่ไปแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อคันฉันเข้าถึงธรรมแล้วนี่ ธรรมอันพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วนี่สามารถจึงจะสลายความเป็นอัตตาตัวตน การกระทำย่อมเข้าไม่ถึงเพราะไม่มีตัวตนเสียแล้ว นั่นคือ ความไม่ใหญ่ไม่เล็ก ซึ่งสามารถ กรรมตามหาไม่เจอ กรรมในที่นี้แล้วเราจะเอาไปศึกษาเอาได้ว่า ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมเอาแล้วกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเหล่านี้ เราก็มีชีวิตอยู่ แต่คำว่า ธรรมนั้นกรรมตามไม่เจอคือทำแบบไหน นั่นแหละเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาเอง แล้วก็จะเข้าใจเองในที่นี้ในบัดนี้ในเดี๋ยวนี้แหละ แล้วจะร้องว่าอ๋อนี่คืออย่างนี้เองที่ว่ากรรมอย่างนั้นตามไม่เจอกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันเป็นกรรมที่สามารถครอบไว้หมดแล้วเนี่ยแต่ธรรมตัวนั้นที่ออกมานอกเหนือกรรมนั้นคือธรรมอะไร นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ได้เฉพาะตน ที่พระสัมมาทรงชี้ให้เห็นแล้วให้รู้แล้วเข้าใจแล้วจนเข้าถึงมาแล้วจนนานนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาขอบอกกล่าวตอกย้ำให้พุทธบริษัททั้งหลาย ว่าโลกนี้นั้นหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามกรรมที่วุ่นวาย แล้วเราอย่าไปเสพอารมณ์ที่เป็นกรรมนั้นมากมายจนหนักอึ้ง ทั้งมันสมองทั้งชีวิตทั้งจิตใจนั้นมันหนักอยู่แล้ว อย่าไปเสพอารมณ์ที่ไหนที่มันหนักอกหนักใจให้มาก รู้จักสลัดละละวางและให้ทำจิตให้ผ่องใสด้วยใจที่ว่าง เบิกบานผ่อนคลายเบาสบายลมหายใจ มีแต่พุทโธธัมโมสังโฆ แม้ในที่สุดกายนี้ท่านก็ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นหรอกวาจาที่เป็นกรรมนั่นก็ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นหรอกจิตที่เป็นความรู้สึกก็ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นและให้ยึดธรรมเป็นที่ตั้งเป็นสรณะ และธรรมเหล่านั้นต้องเห็นเองต้องรู้เองต้องเข้าใจเอง และจะได้รู้ว่าอ๋อพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วโดยแท้ ขอพระธรรมอันยังให้เราไม่ประมาทในชีวิต จงให้เราสำเร็จในสิ่งที่สมปรารถนา ขอให้เราได้ปฏิบัติธรรมจนเป็นธรรมบูชา ให้น้อมกราบพระศาสดาด้วยความซึ้งศรัทธาจนเห็นธรรม ได้กล่าวสัมโมทนียกถามาพอสมควรแก่เวลา ขอพระธรรมจงรักษาผู้ประพฤติธรรมนำสู่ ให้พ้นทุกข์ความยากลำบากเข็ญให้หมดภัยหมดคำและหมดเวร ให้ทุกท่านได้เป็นธรรมอย่างพระศาสดาด้วยกันทุกท่านทุกคน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระและกุศลเป็นที่ยิ่งยิ่งโดยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ